Welcome to Star Stage.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แพนทีน
ในโปรเจกต์นี้ไม่ได้มีแค่พวกเรา มีค่ายอื่นๆอีกมากมาย
จริงๆ แล้วคือการที่เราจะได้มาทำอะไรอย่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมว่ามันยากนะ ถ้าเกิดผมมีลูกนะ ผมจะเปิด MV นี้ให้ลูกผมดูร้อยครั้ง
ตราบที่ฝันของเธอยังอยู่ มือของฉันกุมมือเธออยู่ เราจะเดินฝ่ามันไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เวทีแห่งดวงดาวที่หรูเลิศ สตาร์สเตจ ครับ
ค่ะสำหรับช่วงบทเพลงเทิดพระเกียรติในวันนี้นะคะ เราขอนำเสนอบทเพลงค่ะ ที่แสดงถึงความเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยค่ะ
บทเพลงที่คุณจอยหมายถึงนะครับ คือเพลง King of Kings ครับจากอัลบั้ม H Blue นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะนักร้องประสานเสียงวงสวนพลูครับ จะมาเป็นคนถ่ายทอด พูดถึงวงสวนพลูนะครับ เป็นคณะนักร้องประสานเสียงคนไทยครับที่เคยได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปฟังเพลงที่มีความหมายดีๆ เพลงนี้พร้อมกันกับ King of Kings ครับ
เหนือบัลลังก์ราชัน ใต้ไตรรงค์ธงไทย โลกระบือลือไกล กษัตราผู้เปี่ยมน้ำพระทัย ผู้ครองแผ่นดิน นี้ เราคอยปัดเป่า ทุกข์และความกังวล น้อมรวมใจปวงชน ประหนึ่งดังพระนามภูมิพล มหาราชเกริกไกร
ล้ำศาสตร์เลอศิ ไปยังแดนไกล
สูงส่งทัดเทียม สดุดีไว้ หนึ่งเดียวนี้ King of Kings King of Kings ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง King of Kings King of Kings ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ขับไปทั้งฟ้าดิน ยอทรงครองให้ทศพิราชธรรม ยอชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อย ทุกพระวรกาย เพื่อปวงชนชาวไทย ได้อยู่ในพื้นแผ่นดินร่มเย็น ยั่งยืนสืบไป ลำสาดละสี ไปยังแดนไกล สดุดีไว้ หนึ่งเดียวนี้ King of Kings King of Kings ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง King of Kings King of Kings ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ขับไปทั้งฟ้าดิน ยอทรงครองให้ทศพิ ราชธรรม ยอชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings
และช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แพนทีนค่ะ
นี่คือบทเพลง King of Kings นะครับ อีกหนึ่งบทเพลงที่มีความหมายดีๆ ที่เรานำเสนอในช่วงบทเพลงเทิดพระเกียรติครับ
ค่ะแต่เชื่อว่าทุกครั้งที่คนไทยได้ฟังนะคะ ก็จะรู้สึกภาคภูมิใจค่ะ ที่เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพ่อของแผ่นดินค่ะ
จากช่วงบทเพลงเทิดพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับผม เราจะมี 5 หนุ่มครับ จาก 3 เวทีที่ประกวดร้องเพลงระดับประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็น The Star AF แล้วก็ KPN มารวมตัวกันที่ Star Stage ครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเขารวมตัวกันในโปรเจกต์พิเศษนะคะ กับทองผืนเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนคลับใครนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ